ชาวอุบลกว่า หนึ่งหมื่น คนร่วมรำถวายมือเจ้าคำผงผู้สร้างเมืองอุบล รองอธิบดีกรมชลประทานติดตามการจัดการน้ำเตรียมรับมือพายุโซนร้อนเอตาว โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เปิดสรรพสิทธิ์ Drive Thru Toyota Ubon เปิด TestDrive สำหรับลูกค้าทดลองขับ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีกว่าหมื่นคนร่วมรำถวายมือในพิธีบวงสรวงและสดุดีวีรกรรมพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อนุสาวรีย์พระประทุมวรราชสุริยวงศ์ทุ่งศรีเมืองเทศบาลนครอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวอุบลราชธานีจัดพิธีบวงสรวงและสดุดีวีรกรรมพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยร่วมขบวนอัญเชิญเครื่องยศเจ้าเมืองตามแบบโบราณจากวัดหลวงมาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์เก้ารูปก่อนร่วมวางขันหมากเบงจุดเทียนชัยประกอบพิธีบวงสรวงเปลี่ยนผ้าแพรและสักการะด้วยมาลัยกรแล้วกล่าวสดุดีวีรกรรมพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงพราหมณ์อ่านองค์การและลั่นฆ้องชัยพร้อมร่วมรำถวายมือเป็นการร่วมสักการะบูชาเชิดชูเกียรติและเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและกตัญญูต่อผู้ปกครองเมืองและบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานีซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับประวัติพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงเป็นบุตรของพระเจ้าตาและนางบุษดีเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบสอง ที่นครเวียงจันทร์เป็นหลานปู่เจ้าปางคำราชวงศ์เชียงรุ้งเจ้าปางคำได้อพยพมาสร้างเมืองหนองบัวลุ่มพูหนองบัวลำพูหรือนครเขื่อนขันกับแก้วบัวบานเจ้าคำผงได้เสกสมรสกับเจ้านางตุยธิดาอุปราชธรรมเทโวอนุชาของพระเจ้าองค์หลวงชัยกุมารเจ้านครจำปาสักและได้รับแต่งตั้งเป็นพระประทุมสุรราชเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสาม อันเป็นตำแหน่งนายกองใหญ่คุมเล็กไพร่อยู่ที่บ้านดู่บ้านแกขึ้นกับนครจำปาสักต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ได้ย้ายครอบครัวและไพร่พลจากบ้านดูบ้านแกมาตั้งบ้านเมืองใหม่ที่ตำบลห้วยเจระแมโดยพระบรมราชานุญาตในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองอุบลจากการร่วมปราบกบฏอ้ายเชียงแก้วและในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพระประทุมสุรราชเจ้าคำผงเป็นพระประทุมวรราชสุริยวงศ์และยกฐานะเมืองอุบลเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราชด้านการสงครามเป็นทหารเอกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกช่วยเหลือการสงครามระหว่างไทยกับหัวเมืองประเทศราชและปราบปรามความไม่สงบที่เกิดขึ้นในหัวเมืองต่างๆหลายครั้งพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ครองเมืองอุบลราชธานีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด รวม สิบเจ็ด ปีถึงแก่พิราลัยเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด สิริอายุได้ แปดสิบห้า ปี โดยมีพิธีศพทำเมรุนกหัสดีลิงเผาที่ทุ่งศรีเมืองแล้วเก็บอัฐิบรรจุธาตุไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมือง ปัจจุบันได้นำอัฐิไปไว้ที่วัดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
มวนเอ๋ยมวนเสียงกบร้องและผักอีธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อมาเด้อมาช่วยกันซออีสานนอ
รองอธิบดีกรมชลประทานลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ท้ายน้ำของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่สะพานข้ามแม่น้ำมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานพร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์หนูแก้วผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่แปดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดและเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ท้ายน้ำของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่รับน้ำจากลำน้ำสาขาต่างๆของแม่น้ำมูลที่ไหลมารวมกันก่อนไหลออกสู่แม่น้ำโขงไปยังประเทศลาวประกอบกับขณะนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนประชาชนเตรียมรับมือพายุโซนร้อนเอตาวพายุระดับสามบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองนาตรังประเทศเวียดนามหรือที่ละติจูด สิบสามจุดศูนย์ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้ ร้อยสิบสามจุดศูนย์ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันระดับสอง และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชา ซึ่งจะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าขณะนี้กรมชลประทานเร่งจัดการจราจรน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำมูลตอนล่างโดยลดการระบายน้ำจากแม่น้ำชีลงสู่แม่น้ำมูลด้วยการลดการระบายน้ำที่เขื่อนยโสธรเขื่อนพนมไพรและเขื่อนธาตุน้อยเพื่อเพิ่มการระบายน้ำจากแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงให้มากที่สุดเพื่อรองรับปริมาณน้ำมูลตอนบนที่มีปริมาณมากเนื่องจากได้รับผลกระทบจากพายุดีเปรสชันในช่วงที่ผ่านมานอกจากนี้ยังได้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจากเดิมที่ติดตั้งไว้แล้ว ห้าสิบ เครื่องเป็น หนึ่งร้อย เครื่องเพื่อช่วยเร่งระบายน้ำแม่น้ำมูลให้ไหลลงสู่แม่น้ำโขงซึ่งขณะนี้มีระดับต่ำกว่าแม่น้ำมูลถึง สี่ เมตรเนื่องจากบริเวณนี้มีหินเป็นเกาะแก่งขวางทางน้ำทำให้น้ำไหลได้ช้าลงจึงต้องติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำช่วยพร้อมติดตามอัตราการไหลของแม่น้ำมูลที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยเทศบาลนครอุบลราชธานีไม่ให้เกินกว่า สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอีกทั้งเน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมทั้งบุคลากรอุปกรณ์ในการเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนในทุกๆด้านหากเกิดปัญหาอุทกภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยประชาชนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่โทรศัพท์สายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับสถานการณ์น้ำมูลที่สถานีวัดระดับน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยเทศบาลนครอุบลราชธานีวันที่ เก้า พฤศจิกายนระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดเก้าแปด ระดับน้ำทะเลปานกลางอัตราการไหล หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำลดลงจากเมื่อวานนี้วันที่ แปด พฤศจิกายน เจ็ด เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สอง เมตร
ทางภาคอีสานเราติดตามนะตั้งแต่ต้นเดือนตุลาใช่ไหมก็จะมีพายุทั้ง มีพายุอยู่หกลูกด้วยกันที่มีอิทธิพลต่อภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกกับสถานการณ์พวกหย่อมอากาศความกดอากาศต่ำอีกสักสองครั้ง ตัวร่องนะครับก็คือหกลูกนะครับกับสอง สองร่อง ตรงนี้ทำให้ภาคอีสานตอนล่างเราได้รับผลกระทบโดยเฉพาะทางนครราชสีมาแล้วก็ทางแถวบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ทาง ภาคตะวันภาคตะวันออกแถวปราจีนบุรีและก็สระแก้วสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ถ้าเราติดตามนะครับว่าเขื่อนนะครับใหญ่ๆของนครราชสีมาตั้งแต่เขื่อนลำตะคองเขื่อนลำพะเพิงนะครับไว้ทั้งเขื่อนมูลบนน้ำก็จะเต็มอ่าง นี้มองถึงเรื่องของเชิงบวกก็คือว่าพี่น้องประชาชนแถวภาคอีสานนะครับภาคนครราชสีมามีน้ำใช้แล้วแต่ในเชิงลบก็จะมีน้ำท่วมนะครับแถว ที่ พิมายนะครับที่เฉลิมพระเกียรติแล้วก็ที่โชคชัยที่สำคัญคือที่ปักธงชัยตอนนี้ปักธงชัยก็ท่วมอยู่สักสองครั้งเราสามารถบริหารจัดการได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทาง ทุกภาคส่วนเลยโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันเองนะครับปริมาณน้ำที่ ลำพะเพิงก็อยู่ต่ำกว่าสปินเวย์แล้วประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปริมาณน้ำที่ลำตะคองประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ล้นนะครับแต่ระบายระบายเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะรองรับ เกิดถ้าเกิดมีพายุมานะครับส่วนของมูลบนก็ล้นสปินเวย์ก็สามารถที่ไม่กระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งที่กระทบคือจากที่น้ำที่ตกฝนตกตั้งแต่ต้นเดือนนะครับวันที่ เจ็ดแปด นะครับมาที่จากลำพะเพิงก็จะมาที่โชคชัยเฉลิมพระเกียรติและพิมายแนวโน้มตอนนี้ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับที่พิมายแล้วก็ส่งตอนนี้มาเพิ่มแถวน้ำปริมาณน้ำมาถึงที่ท่าตูมแล้วจะมีถาวัดสถานีวัดน้ำเราคือ เอ็ม สี่ จาก เอ็ม สี่ มาถึงที่ เอ็ม เจ็ด เนี่ยที่อุบลเราก็ประมาณสักเจ็ดวัน นะครับเราก็ติดตามทางกันตลอดแล้วก็เรามีทางเดียวนะครับคือต้องเร่งการระบายน้ำ มาติดเครื่องผลักดันน้ำนะครับ ห้าสิบเครื่องชุดแรก ช่วงวันที่สิบกว่าเดือน เดือนตุลานะครับเพื่อจะเร่งการระบายวันที่สิบแปดก็ ความโชคดีนะครับน้ำโขงอยู่ต่ำกว่าน้ำมูลวันนี้ถึงสี่เมตร ทำให้มีการระบายได้แต่ต้องเตรียมไว้สั่งเพิ่มอีกห้าสิบชุดเพื่ออะไรครับพายุที่มาใช่ไหมตั้งแต่ โค โคนีแล้วก็มาอะไรอัศนีเสร็จตอนนี้เมื่อเช้าอมกรมอุตุก็ประกาศว่าเอต่าวก็จะมาเอต่าวคาดว่าจะขึ้นที่ฝั่งเวียดนามประมาณที่สิบ สิบเอ็ดก็คงกระทบนะครับก็คือเขาคาดหมายคาดการณ์ว่าจะเกิดนะครับ ฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยถึงปานกลางในช่วงของอีสานตอนล่างกับภาคตะวันออกเพราะตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับคำว่าปานกลางเนี่ยก็ตกไม่เกินสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แนวโน้มสถานการณ์ก็ดีขึ้นอย่างไรก็ยืนยันว่าจุดของสถานีวัดน้ำที่อุบลครับ เอ็ม เจ็ด ครับ อยู่ต่ำกว่าตลิ่งแน่นอนเราสามารถบริหารจัดการได้เนื่องจากเรามีการปิดเปิดประตูยกประตูที่ปากมูลนะครับการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำชีมูลเนี่ยเราเรียกว่าการจัดจราจรทางน้ำน้ำชีนะครับอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ขอนแก่น อยู่ที่ชัยภูมิความยาวมาถึงที่จดที่มูลเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรปัจจุบันมีการจัดจราจรทางน้ำทางน้ำนะครับมีประตูอยู่ห้าประตูเนี่ยเรามีการควบคุมตลอด น้ำมูลก็อยู่ที่ โคราชนะครับก็ห่างความยาวประมาณสักเก้าร้อยกิโล เรามีการปิดเปิดบานยกบานนะครับตั้งแต่ หนึ่งเรายุบฝายยางก่อนตลอดลำมูลเลยสองเราก็เปิดบานยกบานที่ ฝายราศีสไลเขื่อนราศีสไลแล้วมาที่หัวนาเร่งการระบายนะครับตรงนี้ครับ ปัจจุบันแนวโน้มดีขึ้นนะครับแต่ต้องเฝ้าระวังเรื่องพายุลูกใหม่นะครับ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เปิดสรรพสิทธิ์ Drive Thru เพื่อให้บริการในกรณีที่ไม่ซับซ้อนใช้เวลาน้อยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้เหมาะสมกับยุคที่มีการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า
บาลจึงได้มีมติในการตั้งจุด
ที่บริเวณพื้นที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงเขตสุขภาพที่สิบให้เกียรติเป็นประธานเปิดสรรพสิทธิ์ Drive Thru โดยมีนายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งจุดให้บริการชั่วคราวภายใต้ชื่อสรรพสิทธิ์ Drive Thru ทั้งนี้โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ได้ให้บริการดูแลสุขภาพประชาชนทั้งในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีและรับส่งต่อผู้ป่วยในเขตสุขภาพที่สิบทั้งห้าจังหวัดจึงทำให้มีผู้รับบริการเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะการเจาะเลือดและรับยาจนยากต่อการเว้นระยะห่างได้คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลจึงได้มีมติในการจัดตั้งจุดให้บริการชั่วคราวภายใต้ชื่อสรรพสิทธิ์ Drive Thru ณ บริเวณพื้นที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลถนนสุริยาตซึ่งเป็นบริเวณที่การจราจรไม่ติดขัดเพื่อให้บริการในกรณีที่ไม่ซับซ้อนใช้เวลาน้อยสามารถที่จะมารับบริการแล้วกลับได้เร็วดังเช่น Drive Thru ที่เราคุ้นเคยในการซื้ออาหารฟาสต์ฟู้ดว่าเป็นการขับรถผ่านแล้วซื้อแบบไม่ต้องลงจอดรถซึ่งเป็นวิธีการที่สะดวกรวดเร็วไม่ต้องหาที่จอดรถทั้งอย่างลดการสัมผัสทั้งกับบุคคลอื่นและสิ่งแวดล้อมจึงลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อลงได้เหมาะสมกับยุคที่มีการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้ด้วยโดยในเบื้องต้นมีการจัดบริการดังนี้ หนึ่ง เจาะเลือดกรณีที่ไม่ต้องการผลในทันที เช่น ตรวจล่วงหน้าก่อนวันพบแพทย์ สอง ตรวจสุขภาพโดยสามารถนัดหมายเป็นหมู่คณะที่สามารถจัดบริการพิเศษเฉพาะกิจในพื้นที่นั้นได้ เช่น เอ็กซเรย์ปอด ตรวจมะเร็งปากมดลูก ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นต้น หากต้องการตรวจเฉพาะแลบสามารถนัดหมายและเลือกรายการตรวจได้เองผ่านทางเว็บไซต์ สาม รับยา ในกรณีที่ไม่รอรับในโรงพยาบาลหลังจากที่ได้ใบสั่งยาแล้ว แต่ต้องการมารับในภายหลังเพื่อจะได้ไม่ต้องหาที่จอดรถหรือเข้าไปในโรงพยาบาล สี่ ฉีดวัคซีน ซึ่งเป็นวัคซีนเสริมพิเศษนอกสิทธิ์ที่กระทรวงกำหนดให้พื้นที่เช่น อีสุกอีใส ไข้หวัดใหญ่ สี่สายพันธุ์ มะเร็งปากมดลูก หรือ เอช พี วี ไวรัสตับ เอ ไวรัสตับ บี ในผู้ใหญ่เป็นต้นโดยบริการทั้งหมดนี้เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงบริการของผู้รับบริการบางกลุ่มให้ง่ายขึ้น โดยสามารถใช้สิทธิ์การรักษาได้เหมือนที่โรงพยาบาล
ครับก็ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีของเขตสุขภาพที่สิบนะครับก็ ก็ได้มีการพัฒนาในรูปแบบของการบริการเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการให้การบริการในเรื่องของการ check up สุขภาพเจาะเลือดนะครับเรื่องของการเอ็กซเรย์แล้วก็ อาจจะได้ถึงรับยาแล้วก็ตรวจภายในนะครับในทุกๆอย่างที่ต้องใช้เวลาในการไปรอคอยอยู่ที่โรงพยาบาลหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ ก็แบ่งจำนวนของผู้ป่วยที่สามารถที่จะมาได้ด้วยตัวเองมีรถยนต์นะครับแล้วเราก็จัดพื้นที่บริการลดความแออัดจากที่พื้นที่ในโรงพยาบาลซึ่งคับแคบนะครับมาอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลนะครับก็ใช้รถยนต์ นำเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องลงจากรถเลยนะครับในบางบริการก็สามารถที่จะทั้งเจาะเลือดทั้ง เรื่องของการ ดูแลสุขภาพ check up อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ผ่านทางด้านการนั่งอยู่ในรถนะครับแล้วโดยเฉพาะถ้าผู้ที่เป็นผู้ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ผู้สูงอายุนะครับซึ่งการจะลงรถลงมาหรือผู้ที่ต้องติดเตียงทั้งหลายเนี่ยจะมีความยากลำบากในการที่จะเข้าถึงการบริการเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปถึงในรถแล้วก็เจาะเลือดให้ซึ่งก็เป็นการบริการที่สอดคล้องกันกับสถานการณ์อย่างนี้นะครับก็สร้างความสะดวกให้กับประชาชนคนภาคอีสานด้วยครับ ก็ณตอนนี้ก็คงจะอยู่ในของเขตสุขภาพที่สิบก่อนนะครับแล้วก็จะดูผลของการบริการดูความนิยมของผู้มารับการบริการถ้าได้ใช้กันสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้มีการทดสอบจุดที่เป็นจุดที่จะทำให้เกิดการพัฒนาขึ้นมาได้หรือปรับจุดเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าทุกอย่างลงตัวได้ดีแล้วก็เป็นที่นิยมก็คงจะได้มีการขยายการบริการไปครับเท่าที่ทราบก็มีโรงพยาบาลทางของมหาวิทยาลัยนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ในส่วนกลางของกรุงเทพมหานครนะครับแต่ไงก็ตามแต่ครับก็ในส่วนของภูมิภาคก็ยังไม่ได้ ได้ทราบที่อื่นนะครับที่นี่เราน่าจะเป็นที่แรกๆนะครับที่ในการพัฒนาการบริการอย่างนี้ครับ
ทางด้าน Toyota Ubon เปิด TestDrive สำหรับลูกค้าทดลองขับและสัมผัสประสบการณ์ขับขี่รถยนต์โตโยต้าทุกรุ่นค่ะ ที่ศูนย์โตโยต้าอุบล สี่แยกกองบิน ยี่สิบเอ็ด เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปได้สัมผัสประสบการณ์การขับขี่รถยนต์โตโยต้าทุกรุ่นทั้งนี้เป็นการสะท้อนถึงเจตนารมณ์ของโตโยต้าที่ตั้งใจจะพัฒนารถยนต์ที่มีคุณภาพและสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยการพิสูจน์สมรรถนะรถยนต์ของโตโยต้าโดยระหว่างการทดลองขับจะมีพนักงานคอยแนะนำและให้ข้อมูลรถที่เราทดลองขับซึ่งมีลูกค้าโตโยต้าอุบลราชธานีทยอยเดินทางมาร่วมกิจกรรมทดลองขับรถตลอดทั้งวันขณะที่โชว์รูมมีมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิลูกค้าทุกคนก่อนเข้าใช้บริการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับโตโยต้าอุบลราชธานีเริ่มต้นเมื่อปี สองพ พันห้าร้อยเจ็ด จากร้านขายอะไหล่เล็กๆริมถนนอุปราชที่ชื่อปลอดภัยการยนต์โดยคุณมนตรีและคุณวิไลวรรณจึงวิวัฒนาพรต่อมาเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องเป็นผลให้ร้านขายอะไหล่ปลอดภัยการยนต์เติบโตขึ้นตามลำดับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้แต่งตั้งให้ร้านขายอะไหล่ปลอดภัยการยนต์เป็นตัวแทนจำหน่ายโตโยต้าโดยใช้ชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดโตโยต้าอุบลราชธานีผู้จำหน่ายโตโยต้ามีที่ทำการแห่งใหม่ณเลขที่ หนึ่งห้าห้าถึงหนึ่งห้าหก ถนนชยางกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นเป็นต้นมาการบริหารงานและการบริการถูกพัฒนาเข้าสู่ความเป็นสากล โดยมีคุณธีรชัยจึงวิวัฒนาพรเป็นประธานบริหารงาน
เพราะตอนนี้พี่นั่ง คือคือเนี่ยโอเคละสีแดงเนี่ย
พลตรีสรชัดสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่และประดับเครื่องหมายครูทหารใหม่โดยทหารใหม่ผลัดที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก นาย และได้แนะนำผู้บังคับบัญชาและฝ่ายอำนวยการของหน่วยให้ทหารได้รู้จักอย่างเป็นทางการ โดยให้โอวาทให้ตั้งใจฝึกศึกษาตามที่ครูฝึกถ่ายทอดความรู้ให้ และรักษาระเบียบวินัยของทหาร อย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นอันขาด เรื่องอาหารการกินเรื่องหน่วยจัดทำให้มีอย่างมีคุณภาพและมีปริมาณที่เพียงพอส่วนเรื่องการฝึกไม่ต้องกังวลว่าจะฝึกไม่ไหวเกิดเจ็บป่วยเพราะทางมทบสองสองมีโรงพยาบาลค่ายอยู่ใกล้ที่สุดพร้อมจะดูแลสุขภาพกำลังพลทุกนายรวมทั้งด้านสวัสดิการต่างๆที่จะได้รับจะต้องได้รับครบถ้วนและจะได้รับการดูแลอย่างดีเพราะทหารทุกคนเปรียบเสมือนน้องคนเล็กของกองทัพบกเราคือครอบครัวเดียวกัน พลตรีสรชัดสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง พร้อมด้วยคณะนายทหารมทบสองสองร่วมพิธีวางผ่านพุ่มดอกไม้สดถวายสักการะพระรูปพลเอกสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาค่ายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพครบรอบ หกสิบเจ็ด ปีเพื่อเป็นการสดุดีวีรกรรมตำรวจตระเวนชายแดนค่ายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพณกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์เสวตศรีสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานคณะกรรมการตรวจหน่วยเลือกตั้งภกสสามัญและตัวแทนกองทุนภกสกระทรวงสาธารณสุขหน่วยเลือกตั้งโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์โดยมีบุคลากรภกสโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ลงคะแนนเสียงอย่างคับคั่งณห้องประชุมประทุมราชวงศา โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ประกาศตามญาติผู้ป่วยอุบัติเหตุจราจรส่งต่อมาจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ ห้าสิบ ปีขึ้นไป รูปร่างสันทัดผิวคล้ำผมสั้นมีรอยสักที่หัวไหล่ขวาท้องแขน และหลังมือทั้งสองข้างขณะเกิดเหตุสวมเสื้อสีดำกางเกงสีดำ ผู้ป่วยเดินถนนถูกรถกระบะเฉี่ยวชนที่ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาของวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีซูซุตังปักอุบลจัดงาน All New Isuzu Mu X วี ไอ พี Day เปิดตัว All New Isuzu Mu X ยนตรกรรมอเนกประสงค์ระดับ Masterpiece รุ่นล่าสุดจาก Isuzu ได้รับการออกแบบใหม่หมดภายใต้นิยามเหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จเชิญสัมผัสและทดลองขับ All New Isuzu Mu X ได้ที่โชว์รูม Isuzu ตังปักอุบลราชธานี สิบเอ็ด สาขาครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัดอุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญ มุกดาหาร All New Isuzu Mu X เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ได้อย่างดีที่สุด โดยคำนึงถึงภาพลักษณ์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร ความปลอดภัยที่เหนือกว่า ความหรูหราที่เหนือกว่าความคาดหมาย ตอบโจทย์ทั้งในด้านภาพลักษณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงตัวตนของผู้ขับขี่ และประโยชน์ใช้สอยที่ลงตัวกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ตลอดจนสมรรถนะที่สามารถขับขี่ได้บนทุกสภาพเส้นทางขอเชิญชวนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองมวลสารศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาลและสั่งจองเหรียญในราคาเหรียญละ เก้าสิบเจ็ด บาท เหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาลร่วมบุญองค์ละ เจ็ดสิบเก้า บาท ขอเชิญชวนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองมวลสารศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาลในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อุโบสถวัดเลียบ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เวลา สิบสี่ นาฬิกา และสั่งจองเหรียญได้ในราคาเหรียญละ เจ็ดสิบเก้า บาท สอบถามเพิ่มเติมและติดต่อจองเหรียญได้ที่สำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มงานอำนวยการโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ หก ศูนย์ ห้าขอเชิญร่วมงานสมโภชรูปหล่อบูรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนาราม พิธีฉลองอาคารบูรพาจารย์ฉลองอายุวัฒนมงคลห้ารอบ ถวายมุทิตาสักการะฉลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศที่พระราชธรรมสุธีเจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนาราม เจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานี ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้พิธีเปิดงานโครงการแว่นแก้วให้แสงสว่างแก่ดวงตาให้แสงสว่างแก่ชีวิต โดยมีนายสุนชัยคำนูนเศรษฐ์อดีตผู้ว่าการกฟผ.เป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการแว่นแก้วครั้งที่ สี่ร้อยเเจ็ดสิบสอง เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาด้านสายตา สายตาสั้น สายตาเอียง ให้สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ โดยประสานความร่วมมือกับโครงการธนาคารแว่นตา โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ วัดไร่ขิง และบริษัทหอแว่นกรุ๊ปจำกัดออกหน่วยตรวจวัดสายตาโดยไม่คิดมูลค่า ให้กับผู้ที่มีปัญหาสายตาทั่วประเทศ โดยให้ความตั้งใจของโครงการแว่นแก้วเป็นความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน และมีแนวคิดในการช่วยเหลือสังคมในแบบเดียวกันคณะอสม กลุ่มสตรีตำบลคันไล่ร่วมฝึกซ้อมรำเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานท่องเที่ยวอำเภอสิรินธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และงานครบรอบ สี่สิบเก้า ปีเขื่อนสิรินธร สองพันยี่สิบเอ็ด เที่ยวอำเภอสิรินธร เมืองสองคอน เยือนวิถีไทยลาว ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณสันเขื่อนสิรินธรตามคำเรียกร้องคนละครึ่งเฟสสองลงทะเบียน สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ จากการที่ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งครบ สิบ ล้านคนแล้ว โดยข้อมูลล่าสุดมีผู้ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์และไม่เริ่มใช้สิทธิ์ภายในกำหนดเวลา สิบสี่ วัน จึงได้มีการตัดสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านสิทธิ์เปิดลงทะเบียนร่วมโครงการ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม จนกว่าจะครบจำนวน ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาก่อน และใช้สิทธิ์คนละครึ่งจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนได้ ส่วนผู้ประกอบการร้านค้ายังสามารถลงทะเบียนได้ต่อเนื่อง ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ในช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา หรือหน้าสาขาหรือจุดรับลงทะเบียนของธนาคารกรุงไทย ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก บาท หกสิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล สิบแปดบาท แปดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สิบเก้าบาท แปดสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบาท แปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ดบาท สามสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบลและเพจโสภณเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ